ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 31 มกราคมนะครับพศ 2567 นะครับผมวันนี้มีสินค้านะครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับผมท่านใดเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเวลามีคลิปเข้ามาใหม่นะครับจะได้ เห็นพร้อมกันทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆมาไล่เรียงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมช่องรามสูร Channel นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเรา ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาชมสินค้ากันเลยนะครับผม ครับผมตู้ลำโพงนะครับผมตู้ 12 นิ้วนะครับ RCF นะครับไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ สีระเบิดนะครับผมงาน CNC สวยๆนะครับดอกเป็นดอกกิฟนะครับ1245นะครับแหลมเป็นแหลมนาโนวานะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคยรื้อนะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นงาน RCF นะครับ นี่ครับสีสวยแบบนี้เลยนะครับผม งาน CNC นะครับตู้ RCF นะครับนี่ สีระเบิดสีสวยนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผม ครับผมค่าส่งนะครับอยู่ที่ใบละ 200 บาทเด้อใครสนใจนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็ตู้เปล่านะครับช่างชน พนมดงรักนะครับผมนี่ครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับผม นะครับชุดสลักลูกปืนนะครับ นะครับตะแกรงปั๊มนะครับพี่น้อง นะครับเป็นตู้เปล่านะครับตู้เปล่า 12 นิ้วนะครับ นี่ครับเป็นชุดแขวน 3 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับผมมี2ใบนะครับมีเข้ามา2ใบนะครับเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมราคารับเองใบละ 1,500 บาทนะครับรับเองใบละ 1,500 บาทนะครับราคาพร้อมจะส่งนะครับ ใบละ 1,700 บาทนะครับท่านใดสนใจเด้อสำหรับตู้ 12 นิ้วนะครับ12 นิ้ว1คูณ1นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับสำหรับตู้นะครับแล้วก็ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพง Connect นะครับ นี่ครับดอกลำโพง Connect นะครับสวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยรื้อนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟพี่น้องดูนะครับ นี่ครับผม ครับดอกสีสวยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมใหม่ๆนะครับตัวนี้ ราคารับเองดอกละ 1,000 บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ดอกละ100 บาทเด้อพี่น้องผมจัดโปรราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับมีทาด้านะครับทาด้า Expo 124นะครับแล้วก็คมสันนะครับ12 BM 400นะครับนี่ครับ ดอกเดิมทั้งหมดนะครับผมรับเองดอกละ 1,000นะครับค่าส่งดอกละ100นะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็ ดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว NPE นะครับ 18 นิ้ว NPE นะครับ PS 1824 นะครับ ตัวนี้นะครับเดิมๆ1ดอกนะครับนี่ครับ เดิมๆสีสวยเลยนะครับ1ดอกแล้วครับอีกดอกหนึ่งนะครับผมผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับแต่ตรงคอก็ยังสวยด้วยพี่น้องนี่ ครับตรงคอก็ยังสวยกิ๊กเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่เบียดนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ผ่านมือหมอมาแล้วครับผมไม่เบียดนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ ผมคู่นี้นะครับ ท่านไหนรับนะครับ ผมคิดราคาพิเศษพี่น้องคู่นี้นะครับ 3,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ คู่นี้ 3,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ ผม Modify นะครับ Modify ME 300 MF นะครับ ตัวนี้ เป็น Power Amp MOSFET นะครับ เป็น MOSFET นะครับ นี่ครับสีสวยเลยพี่น้องนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคาปลา6ลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้ว 18 นิ้วนะครับค่าละ1ถึง2ดอกได้นะครับ ราคานะครับคลิปนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับ ทั้ง2แท่นเลยนะครับท่านไหนไวนะครับท่านไหนก็ได้ไปเด้อพี่น้อง นี่ครับสีสวยนะครับ ตัวนี้ก็ Music 800 นะครับ นี่ครับเป็น MOSFET จานบินนะครับคลิปนี้ ท่านไหนเร็วนะครับ ผมจัดให้ราคา 4,500 บาทนะครับ แท่นละ 4,500 บาทนะครับสีสวยเลยพี่น้องนี่ครับผม เอาไปขับกลางนะครับขับ 18 นะครับข้างละ1ถึง2ดอกได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม 18 นิ้วโครงปั๊มได้นะครับพาละ2เด้อพี่น้อง นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของ Music นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ Modify นะครับท่านไหนสะสมนะครับท่านไหนหาของ เก่านะครับ รุ่นนี้หายากแล้วพี่น้องนะครับ ผม ไม่มีให้เห็นง่ายๆแล้วนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่น้อง ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีเสียงจีฮัมนะครับ ผมท่านใดสนใจเด้อครับผมแท่นละ 4,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 4,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมแล้วก็สายพ่วงนะครับ ผมสายพ่วง 8 เส้น 650 บาทนะครับ สายพ่วง 8 เส้น 650 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ สายลำโพงนะครับ ผม2คูณ 2.5 นะครับ สายลำโพงแท้นะครับ SSF นะครับ ตัวนี้คลิปนี้ผมขออนุญาตแบ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าขายรวมยังไม่มีใครเอาเด้อพี่น้อง อันนี้นะครับ ขอเส้นละ 250 บาทพร้อมส่งนะครับ ความยาว 5 เมตรนะครับ เส้นละ 5 เมตรนะครับ เส้นละ 250 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ พี่น้อง สองเส้นก็ขายนะครับสองเส้นก็ขายเด้อนี่ครับถ้าใครสนใจนะครับ ผมเส้นละ 250 บาทนะครับ เส้นละ 250 บาทนะครับ หรือท่านไหนจะรับหมดนะครับท่านไหนจะรับหมดทั้ง 6 เส้นก็ผมเอาแค่1,000เดียวพอพร้อมส่งนะครับ ถ้าแยกเส้นละ 250 นะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจเด้อสาย2คูณ 2.5 นะครับ ของยี่ห้อนะครับ SSF นะครับ เป็นสายลำโพงแท้นะครับ ไม่ใช่สาย VCT นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องเส้นละ 250 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนรับเองก็เส้นละ 200เด้อพี่น้องนี่ครับผมคุ้มๆนะครับผม แล้วก็ มาที่นะครับมิกเซอร์นะครับ mixer jumper นะครับ ตัวนี้ไฟเข้านะครับ เสียงไม่ออกเด้อพี่น้องงานช่างนะครับท่านใดสนใจนะครับ 700 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ700 บาทพร้อมส่งแล้วก็แหลมนะครับผมแหลม อบอ้อมนะครับแหลมอบอ้อมนะครับแล้วก็นาโนวานะครับ มีอบอ้อมมี2ดอกนะครับนาโนวามี1ดอกนะครับ ดอกละ350 บาทนะครับพร้อมส่งพี่น้อง ครับผมแบ่งปันนะครับผมดอกละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อดอกเดียวก็ขายนะครับผมดอกเดียวขายเป็นนาโนวานะครับถ้าเป็นคู่ขายเป็น อบอ้อมนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับราคาแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับผมนี่ตัวนี้เข้ามาใหม่เลยพี่น้องครับผมโปรยูโรเทคนะครับผมเป็นรุ่นโปร2500นะครับโปรยูโรเทคโปร2500นะครับใส่ในเดิมๆพี่น้อง ยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยรื้อนะครับผมนี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็ 2,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับเดิมๆพี่น้องครับผม ใช้งานได้ปกติไม่มีเสียงจีฮัมนะครับเดิมๆเลยนะครับ 2,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยแล้วก็ Power Amp นะครับผม Thunder Sound นะครับ Thunder Sound T 2004นะครับตัวนี้ก็ 8,500 บาทนะครับ18 นิ้วค่าละ2ดอกนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมาเอี่ยมเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ มิกเซอร์ Anto นะครับ Anto AMX นะครับ10 FX นะครับพี่น้องขออภัยด้วยวันนี้อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับผมเพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะครับไม่ค่อยสบายนะครับผมอาจจะมีเสียงขึ้นจมูกบ้างนะครับพี่น้องขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับ ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับผมมิกอันโตนะครับผม AMX นะครับ100 FX นะครับตัวนี้ มีเอฟเฟกในตัวนะครับเอฟเฟกในตัว16โปรแกรมนะครับใช้งานได้ปกติพี่น้องนี่ ครับผมตัวนี้นะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับจะมีตำหนิ อยู่ช่องไมค์ช่องนี้นะครับถ้าเราเสียบช่องไมค์ช่องนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีเสียงช็อตนะครับเสียงเหมือนเสียงคลื่นวิทยุนะครับ ส่วน เรามาเสียบ jack phone ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ช่องนี้ปกติช่องนี้ปกตินะครับก็คือมีปัญหาอยู่ช่องเดียวนะครับช่องนี้นะครับนอกนั้นปกติทุกอย่างนะครับผมใช้ได้ทุกช่องนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ออกปกตินะครับไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อท่านไหนที่รับได้นะครับตำหนิช่องเดียวนะครับ ก็คือถ้าพี่น้องไม่ใช้สายไมค์ช่องนี้มาใช้ช่องนี้แทนได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับตัวนี้ท่านใดรับได้นะครับผม 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเด้อพี่น้องนี่ครับผมอันโต้นะครับ AMX 100นะครับผม 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับใช้ได้ปกตินะครับตำหนิคือช่องเดียวนะครับแล้วก็ มิกเซอร์นะครับผมเพรสนะครับเพรสนะครับเป็นรุ่น MG นะครับ 10XU นะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันกับมิกยามาฮ่านะครับผม 10XU ทุกประการนะครับนี่ครับ ครับผมเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกแท้24โปรแกรมนะครับมีคอมเพรสเซอร์2ช่องนะครับตัวนี้ก็ 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับแล้วก็ มิกเซอร์นะครับผมแอคเตอร์นะครับตัวนี้ก็มีคอแคกบางช่องนะครับแต่ดังทุกช่องนะครับตัวนี้ 2,200 บาทนะครับพี่น้องคลิปนี้ผมลดตัวนี้แล้วกัน พี่น้องท่านไหนจะรับนะครับตัวนี้ มีคอแคกบ้างบางช่องเด้อพี่น้องตัวนี้ผมขอแค่ 1,800 บาทพอนะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับท่านไหนรับเด้อดังทุกช่องใช้ได้ปกติทุกช่องมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับเอฟเฟกต์16 โปรแกรมนะครับตัวนี้ ก็คือจะมีสไลด์บางตัวแล้วก็ volume นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องที่มีเคาะๆแคกๆบ้างนะครับบางจังหวะนะครับบางจังหวะก็ไม่ดังนะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนสนใจท่านไหนรับได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมและก็ มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ Top Pro นะครับผม Top Pro ตัวนี้จะเป็นรุ่น MX 1622 CFX นะครับตัวนี้ก็เป็นของนำเข้านะครับจากบริษัท AT นะครับสวยๆนะครับผมคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับผม8ช่องนะครับเอฟเฟกต์แท้100โปรแกรมนะครับ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับราคาหมื่นกลางๆนะครับผมมือ2ขายแค่ 8,500 บาทนะครับแต่บอกเลยว่าซื้อมือ2ตัวนี้นะครับได้สภาพมือหนึ่งพี่น้องกับกล่องอยู่ครบเลยนะครับผมมาเอี่ยมนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับพี่น้องลองเปิดใจดูนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมไม่ต่าง นะครับ ไม่ต่างจากยามาฮ่าเลยพี่น้องนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับ 100% เลยตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจเด้อลองเอาไปใช้ดูนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม 8,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ ไมลอยนะครับผมไมลอย NTS นะครับไมลอย NTS นะครับรุ่น LS 802นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติทั้ง2ช่องนะครับตัวนี้ คลื่นความถี่นะครับอยู่ที่805นะครับผมแล้วก็797นะครับ 797.900 นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติครับลอง test ดูแล้วนะครับผมก็สัญญาณไม่หลุดนะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ก็ ขอราคาแค่1,200 บาทพอพี่น้องอ่ะ 1,200 บาทนะครับท่านไหนสนใจเด้อ ไมลอยนะครับผม NTS นะครับ LS 802นะครับ 1,200 บาทนะครับนี่คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็สภาพดีอยู่พี่น้องนะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อไมลอย NTS นะครับผม LS 802นะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ DBX นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสไลด์สั้นนะครับเป็นรุ่น215นะครับตัวนี้ก็900 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม900 บาทพร้อมจะส่งนะครับผม Equalizer สไลด์สั้นนะครับ DBX นะครับผม215นะครับ900 บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็คอ3ทางนะครับ มา NPE นะครับคอ3ทางมา NPE นะครับนี่ครับสภาพสวยๆพี่น้องตัวนี้ก็ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ คอดิจิตอลนะครับคอดิจิตอลไมโครเทคนะครับ PLD 26นะครับตัวนี้ใช้โปรแกรมเดียวกันกับมารานี่นะครับพี่น้องโหลดโปรแกรมมารานี่มาใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ราคานะครับ 6,000 บาทพี่น้องอ่ะคลิปนี้ลดพิเศษนะครับจาก 6,500 เหลือ 6,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพอดิจิตอลมีโปรแกรมมาให้พี่น้องเลือกใช้แล้วนะครับในตัวเครื่องนะครับหลายโปรแกรมนะครับพี่น้องลองเอาไปเลือกปรับใช้ดูนะครับหรือว่าจะเอาไปจูนใหม่ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ pre cross นะครับผม pre cross 3ทางนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จัดตัดคลื่นความถี่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ปรับแค่เบสกลางแหลมนะครับ เพิ่มแค่ volume เสียงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับ มานำเสนอพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ